คลิปนี้มาแนะนำวิธีการชงชาเขียวมัทฉะยังไงให้ไม่จับตัวกันเป็นก้อน มาดูกันเลยค่ะ วิธีทำชาเขียวมัทฉะลาเต้ที่ทางร้านจะมาแชร์ในวันนี้ อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะนำมาทำชาเขียวในวันนี้ค่ะ ชาเขียวที่ทางร้านนำมาชงในวันนี้จะเป็นสูตรนี้นะคะ การนำมาใช้นะคะ ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ใช้ตะแกรงสำหรับร่อนชาเขียวค่ะ การนำมาใช้งานไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เทชาเขียวลงไปในตะแกรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆล่อนค่ะ สำหรับรสชาติที่ทางร้านเลือกใช้นะคะ สูตรนี้ให้ความเข้มข้นนุ่มนวล ทางร้านจะใช้ชาเขียวปริมาณ 10 กรัม ละลายน้ำร้อนเพียงเล็กน้อย กะปริมาณ 50 ml เท่านั้นนะคะ พอเราได้น้ำร้อนตามที่ต้องการแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ จากนั้นใช้แปรงไม้ไผ่ญี่ปุ่นคนชาเขียวกับน้ำร้อนให้เข้ากันค่ะ ซึ่งแตกต่างจากการที่เราใช้ช้อนคน เพราะถ้าใช้ช้อนคนจะใช้เวลาค่อนข้างนาน และชาเขียวก็ยังจับตัวเป็นก้อนอยู่เล็กน้อย ซึ่งจะแตกต่างจากการใช้แปรงไม้ไผ่ญี่ปุ่นเป็นอย่างมากค่ะ แปรงนี้เหมาะสำหรับร้านชา ร้านกาแฟ คาเฟ่ สามารถใช้ตีผงชาเขียว หรือผงโกโก้ให้ละลายได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็ใช้ชาเขียวที่ได้เตรียมไว้เทลงไปในแก้วตวง จริงๆแล้วต้องใส่ครีมเทียมลงก่อน จากนั้นทางร้านก็จะใช้แปรงไม้ไผ่ญี่ปุ่น คนครีมเทียมแล้วก็ชาเขียวให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดเราใส่ครีมเทียมลงไป หลังจากที่ใส่ชาเขียว ครีมเทียมก็แตกตัวได้อย่างง่ายดายเลย หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเชื่อมตามลงไปได้เลยค่ะ 10 ml คนให้เข้ากัน ต่อด้วยนมข้นหวานค่ะ 30 ml ต่อด้วยนมจืดค่ะ 30 ml ต่อด้วยนมข้นจืดค่ะ 30 ml สูตรนี้จะเป็นสูตรหวานปกติและเน้นความมันนะคะ ก็เทลงแก้วที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบดื่มชาเขียวที่ใส่นม แนะนำให้ใส่น้ำเปล่าแทนได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ฟองนมลงบนเครื่องดื่มค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นถ้วยปั๊มฟองนมขนาด 500 ml นะคะ สังเกตดูฟองนมที่เราปั๊มออกมานะคะ ค่อนข้างเนียนนุ่มและละเอียดมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เทฟองนมลงไปบนเครื่องดื่มได้เลยค่ะ ดูฟองนมที่เราได้สิคะ น่ากินมากๆเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้พิมพ์ลายค่ะ วางลงไปบนปากแก้ว และใช้ผงชาเขียวมัทฉะนะคะ โรยลงไปได้เลยค่ะ วิธีนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าของเครื่องดื่ม และทำให้เครื่องดื่มดูสวยงามและน่ากินนะคะสำหรับใครที่สนใจพิมพ์ลายทางร้านมีจำหน่ายค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆดึงพิมพ์ออกนะคะ ดึงช้าๆนะคะ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบกินชาเขียวมัทฉะลองนำสูตรนี้ไปชงดื่มได้เลยนะคะ